วันนี้มีลายฟิล์มใหม่มาแนะนำนะครับ อันนี้เป็นลาย ที่เป็นที่นิยมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปจุ่มฝาครอบวาล์วนะครับ แล้วก็แต่ชิ้นงานควรจะใหญ่นิดนึงนะครับ เพราะว่า ลายในคาดสีดำเนี่ยมันจะเส้นใหญ่นิดนึง ถ้าเกิดเราจุ่มชิ้นเล็กๆเนี่ยมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะจุ่มกับชิ้นงานสีม่วงนะครับ ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold.
พอเราวางฟิล์ม แล้วก็รอให้ฟิล์ม อมน้ำตึงผิวดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพ่นน้ำยาขยายฟิล์มได้เลยนะครับ สังเกตฟิล์มที่จะพร้อมพ่นน้ำยาก็คือฟิล์มมันจะตึงบนผิวน้ำนะครับ แล้วเราก็พ่นน้ำยาเอาพอ ให้มันใสนะครับ อย่าไปพ่นน้ำยาเยอะนะครับ แล้วเราก็เอนงานให้พอดี แล้วก็จุ่มลงไปเลยครับ
พอจุ่มได้แล้วเราก็แช่น้ำสัก10 นาทีนะครับ
ต่อมาก็จะพ่นแลกเกอร์นะครับ เป็นแลกเกอร์ 2K ของ HD Body นะครับ เดี๋ยวเราเอาภาพขึ้นมาให้ดูนะครับ เป็นเกรด 21 กับตัวนี้เป็นปืน 1.0 นะครับ ตอนนี้ก็งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แห้งสนิทนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆชมการเปรียบเทียบ แลกเกอร์ตัวนี้นะครับ ก็คือความเงามันจะไม่ drop นะครับ เวลาแห้งตัว เงาฉ่ำยังไงก็จะเงาฉ่ำอย่างนั้นนะครับ ไม่ต้องไป paint สีให้ยุ่งยากครับ เพียงแค่จุ่มฟิล์มครับ มันก็ออกมาลายได้สวยงาม ใครๆก็ทำได้ครับ นี่นะครับ อันนี้ตอนนี้คือแลกเกอร์แห้งสนิทแล้วนะครับ ก็ยังคงเงาเหมือนเดิม ไม่มี drop นะครับ ยังไงเพื่อนๆสนใจฟิล์มลายนี้หรืออุปกรณ์การทำก็ติดต่อ ตามเพจได้เลยนะครับ